รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นำผู้สมัครเขตเลือกตั้งที่ 1 เบอร์ 2 พร้อมทีมงานเดินพบปะประชาชนตลาดศูนย์การค้า ประชาชนแน่น ชู 16 นโยบายชาติ สร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ วันที่ 16 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์นายธนพัต ทองใบ ผู้สมัครหมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 1 นำทีมงานออกเดินพบปะประชาชนบริเวณตลาดศูนย์การค้ากาญจนบุรี และซอยโรงน้ำแข็ง โดยมีประชาชนนำพวงมาลัยดอกดาวเรือง พร้อมดอกกุหลาบมามอบให้แก่นายธนพัต ทองใบ ผู้สมัครและนางดรุณวรรณ ชาญพิพัฒน์ชัย รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้สมัคร ได้ร่วมเดินพบปะประชาชนในครั้งนี้ จากการเดินพบประชาชนได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมแจ้งปัญหาต่างๆให้แก่พรรคประชาธิปัตย์ช่วยนำกลับไปเร่งแก้ไข และการเดินพบประชาชนครั้งนี้ ผู้สมัครได้ 16 ชูนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ ภายใต้การนำของจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เริ่มต้นมาด้วยการเปิดตัวเพลง เช้าวันใหม่ สร้างภาพลักษณ์ของพรรคให้เข้ากับสโลแกน ประชาธิปัตย์อุดมการณ์ทันสมัยทำได้ไวทำได้จริง เพื่อสะท้อนความเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน สร้างภาพลักษณ์ให้มีความทันสมัยมากขึ้น เน้นสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ ให้กับประชาชนได้ทราบและชัดเจนไม่เอากัญชาเสรี แต่เอากัญชาทางการแพทย์เท่านั้น เรื่องปัญหาปากท้อง เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการศึกษาฟรี จนจบปริญญาตรี ในสาขาที่ขาดแคลน เรื่องนมโรงเรียน และโอกาสนี้นางดรุณวรรณและนายธนพัตผู้สมัครกล่าวว่า จากการเดินพบปะแล้วทราบถึงปัญหาที่ประชาชนต้องการคือ เรื่องเศรษฐกิจปากท้องยังคงเป็นประเด็นที่สำคัญของประชาชนในทุกๆพื้นที่เลยฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์จึงได้ออกแบบเพื่อให้ประชาชนได้ครอบคลุมทุกกลุ่ม เช่นกลุ่มเกษตรกร รวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกมากมายหลายนโยบาย ประชาธิปัตย์ไม่ได้มองแค่เพิ่มรายได้เพียงอย่างเดียว มองว่าทำอย่างไรจะให้ประชาชนลดรายจ่ายด้วย ฉะนั้นภายใต้ยุทธศาสตร์สร้างเงินสร้างคนสร้างชาติจากที่เราได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 มานั้น ตลอดระยะเวลากว่า 3 ปีนั้น เพราะฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง เมื่อทางพรรคได้ประชุมก่อนหน้านี้ได้แจ้งว่าจะอัดฉีดเงินเข้าระบบจำนวน 1 ล้านล้านบาท 1 ล้านล้านบาทนั้นมาจากไหนก็คือ มาจากหลายๆนโยบายไม่ว่าจะเรื่องของเกษตรกร หรือว่าธนาคารชุมชนรวมถึงกองทุนต่างๆที่เราจะออกมา แต่ว่านโยบายที่ประชาธิปัตย์คิดอย่างครบถ้วนแล้วต้องทำได้จริงด้วย และที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระของงบประมาณด้วย และจากการเดินในตลาดพบเจอพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายแจ้งให้ทราบว่าการค้าขายในปีนี้เงียบมาก สงกรานต์ปีนี้เงียบกว่าปกติ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นสงกรานต์ปีแรกที่ได้เริ่มจัดกัน จากการเกิดสถานการณ์โควิด -19 เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการค้าขายที่ขายหน้าร้านอาจไม่เพียงพอ ต้องปรับเปลี่ยนไปทำการค้าแบบออนไลน์ เพื่อเป็นช่องทางที่ขายของมากเพิ่มขึ้น สิ่งต่างๆ เหล่านี้พรรคประชาธิปัตย์เข้าใจรับทราบถึงปัญหาเหล่านี้ดี ถึงได้ออกนโยบายเพื่อสร้างเงินให้กับคนไทยในทุกๆมิติ แต่ว่าสร้างเงินยังไม่เพียงพอ ทางด้านสังคมสร้างคนถือว่าเป็น DNA ของพรรคประชาธิปัตย์ เรื่องของการศึกษาเห็นว่าไม่เกี่ยวโยงเรื่องการศึกษาแต่ก็ไปเป็นการลดภาระแก่ประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนมโรงเรียนฟรี 365 วัน เรื่องนี้ต่อยอดมาตั้งแต่ท่านนายกชวนหลีกภัย ก่อนหน้านี้จะให้เฉพาะวันที่เด็กไปโรงเรียน ปัจจุบันนี้ให้ครบทั้ง 365 วัน หรือว่ากองทุนกู้ยืมกยศ มีมาตั้งแต่รัฐบาลชวนหลีกภัยเช่นกัน แต่วันนี้เด็กต้องได้เรียนฟรีไปจนถึงระดับปริญญาตรี ในสาขาที่ขาดแคลน นโยบายเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะลดค่าใช้จ่าย นอกเหนือจากการสร้างรายได้แก่พี่น้องให้กับประชาชน และสุดท้ายขอฝากให้ประชาชนเลือกผู้สมัครที่เป็นคนในพื้นที่ ฝากคุณธนพัต ทองใบหมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 1 กับประชาชนด้วย มีคุณสมบัติที่พรรคได้คัดเลือกมาแล้วทุกประการ เพื่อพัฒนาบ้านเกิดฝากไว้ครั้งนี้วิธีการเลือกมีบัตร2ใบ ใบแรกเลือกสสเขต 1 หมายเลข 2 ส่วนใบที่ 2 เลือกพรรคประชาธิปัตย์หมายเลข 22 ซึ่งเป็นพรรคสถาบันการเมืองให้อยู่คู่สังคมไทย เราตั้งใจทำงานจริงๆเพื่อประชาชน 4 ปีที่ผ่านมาคงเห็นว่าเราตั้งใจทำงานแค่ไหน นโยบายทำได้ไวทำได้จริง ภายใต้หัวหน้าพรรคท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รวมถึงอดีตหัวหน้าพรรคอีกหลายท่าน ทุกท่านต้องการให้ประเทศไทยดีขึ้น ดังนั้นเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรค 14 พฤษภาคม 2566 นี้
เรื่องของเศรษฐกิจปากท้องก็ยังคงเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะในทุกๆพื้นที่เลยเพราะฉะนั้นวันนี้พรรคประชาธิปัตย์จึงออกแบบนโยบายที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้กับพี่น้องในหลายๆส่วนแล้วก็ครอบคลุมทุกกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรกรก็มีนโยบายประกันรายได้เกษตรกร แล้วก็รวมถึงนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอีกมากมายหลายนโยบายนะคะ รวมไปถึงนโยบายที่จะช่วยลดภาระลดรายจ่ายคือเราไม่ได้มองแค่ฝั่งของการเพิ่มรายได้อย่างเดียวแต่ว่าต้องลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นวันนี้ภายใต้ยุทธศาสตร์สร้างเงินสร้างคนสร้างชาตินะคะการสร้างเงินก็คือการสร้างเงินให้กับคนไทยสร้างรายได้ให้กับประเทศนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็จากที่เราได้รับผลกระทบนะคะจากสถานการณ์โควิดมาตลอดระยะเวลา3ปีกว่าเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมันวันก่อนเนี่ยพรรคก็ได้มีการแถลงข่าวแล้วก็พูดชัดเจนค่ะว่าจะอัดฉีดเงินเข้าระบบเนี่ย1ล้านล้านบาทนะคะ1ล้านล้านบาทเนี่ยมาจากไหนก็มาจากหลายๆนโยบายทั้งนโยบายที่จะไปสร้างรายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรกรหรือว่าเป็นเรื่องของธนาคารชุมชนนะคะแล้วก็เรื่องของกองทุน ต่างๆที่เราจะออกมาแต่ว่าทุกนโยบายที่ประชาธิปัตย์คิดมาอย่างครบถ้วนและต้องทำได้จริงด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือต้องไม่เป็นภาระกับงบประมาณแต่ว่าเมื่อสักครู่ก็ได้มีโอกาสไปเดินในตลาดนะคะก็เจอพ่อค้าแม่ขายก็ค่อนข้างบ่นนะคะว่าปีนี้เงียบเนาะปีนี้เงียบนะคะ
ปีนี้เงียบมาก
เงียบมากนะคะสงกรานต์ปีนี้เงียบกว่าปกตินะคะก็
ครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นสงกรานต์ปีแรกนะคะที่เกิดขึ้นภายหลังสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พ่อค้าแม่ขายอาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมที่ ถ้าวันนี้ขายแต่ ออนไซต์ขายแต่ที่หน้าร้านอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ มันอาจจะต้องมีการปรับตัวนะคะไปขายของออนไลน์ เพื่อที่จะทำให้มีช่องทางของรายได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ค่ะประชาธิปัตย์เข้าใจแล้วก็รับทราบถึงปัญหาเหล่านี้ดีถึงจะพยายามได้ออกนโยบายที่จะช่วยในการสร้างเงินให้กับคนไทยนะคะ ในทุกๆมิติเลยแล้วก็ครอบคลุมแต่ว่า สร้างเงินยังไม่พอค่ะนโยบายทางด้านสังคมก็คือเรื่องของการสร้างคนเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็น DNA ของพรรคประชาธิปัตย์นะคะเรื่องของการศึกษา อาจจะเห็นว่าเป็นนโยบายที่เกี่ยวโยงกับการศึกษา แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยก็จะไปช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนมโรงเรียนฟรี 365 วัน ซึ่งก็ต่อยอดมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวนหลีกภัยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ให้เฉพาะวันที่เด็กไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ก็ฟรี 365 วัน หรือว่ากองทุนกู้ยืมกยศก็เป็นนโยบายที่มีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวนหลีกภัยเช่นกันนะคะ แต่วันนี้ค่ะที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเด็กต้องได้เรียนฟรีถึงระดับปริญญาตรีในสาขาที่ขาดแคลนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย นอกเหนือไปจากการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ฝากแรกเลยก็ฝากคุณธนพัต ทองใบนะคะ เบอร์ 2 วันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเราต้องเลือกผู้สมัครที่เป็นคนในพื้นที่ เพราะว่าคนในพื้นที่ก็อยากเห็นบ้านที่ตัวเองอยู่นะบ้านที่ตัวเองอยู่ดีกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากธนพัต ทองใบเบอร์ 2นะคะผู้สมัครก็มีคุณสมบัติเหมาะสมนะคะที่พรรคได้คัดเลือกมาแล้ว ว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพที่จะมาทำงานให้กับพี่น้องในเขต1นะคะอำเภอเมืองนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าวันนี้บัตร2ใบนะคะเพราะฉะนั้นก็ใบแรกเลือกผู้สมัครแต่ใบที่2เนี่ยเป็นการเลือกพรรคการเมือง ก็ฝากพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ 26 นะคะซึ่งก็เป็นพรรคที่เป็นสถาบันการเมืองเอาไว้ให้อยู่คู่กับสังคมไทยนะคะแล้วก็เราตั้งใจทำงานจริงๆค่ะ 4 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยในบทบาทที่เป็นรัฐบาลก็คงจะเห็นว่าเราตั้งใจทำงานแค่ไหนทุกนโยบายทำได้ไวทำได้จริงทั้งหมดนะคะแล้วก็ภายใต้การนำของท่านหัวหน้าพรรคจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคอีกหลายท่านก็ ทุกคนมีความตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นนะคะก็ฝากพรรคประชาธิปัตย์เลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคนะคะ 14 พฤษภาคมนี้ค่ะขอบคุณค่ะ